นิทานเรื่องหนูนิดไม่อยากไปโรงเรียน เรื่องและภาพโดยลำภูแสงลบ เล่าโดยนางสาวเกษราพรคุ้มคง ครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หนูนิด พรุ่งนี้หนูนิดจะต้องไปโรงเรียนแล้วนะลูก หนูนิดบอกกับคุณแม่ว่า หนูนิดไม่อยากไปเลยค่ะคุณแม่ หนูนิดอยากอยู่บ้าน หนูนิดอยากอยู่กับน้องหมีมากกว่า หนูนิดไม่อยากไปโรงเรียนเลย เช้าวันรุ่งขึ้น หนูนิดรีบตื่นนอน แล้วก็แอบคุณแม่ออกไปจากบ้าน ในขณะที่คุณแม่กำลังยืนทำกับข้าวอยู่ในครัว และหนูนิดก็ได้หยิบเอาเศษสตางค์ติดมือไปด้วย หนูนิดเดินมาถึงป้ายรถเมล์ เห็นหมายเลขรถโดยสารคันที่แล่นมาจอด หนูนิดจำได้ว่าเคยขึ้นกับคุณแม่ หนูนิดขึ้นรถเมล์แล้วก็เดินผ่านบ้านคน เดินผ่านร้านค้า จนมาถึงตลาด ที่ตลาดมีผู้คนมากมาย หนูนิดเริ่มใจเต้นตึกตักตึกตัก กอดน้องหมีจนแน่นแล้วก็รีบเดินต่อไป ที่ตลาดมีของขายเยอะแยะเต็มไปหมด แม่ค้าตะโกนว่า ขนมไหมจ๊ะ ขนมไทยไหมจ๊ะ ขนมไทยอร่อยอร่อยจ้า หนูนิดหยุดและก็ซื้อขนมตาลมารับประทาน หลังจากที่หนูนิดรับประทานขนมเสร็จแล้ว หนูนิดก็อุ้มน้องหมีแล้วก็เดินมาถึงที่สวนสาธารณะ มาเจอคุณตากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ หนูนิดจึงไปนั่งข้างๆ แล้วก็ถามว่าคุณตาขา คุณตาทำอะไรอยู่คะ อ๋อ ตากำลังอ่านหนังสือลูกไก่อยู่ อยากฟังไหมล่ะ เดี๋ยวตาจะเล่านิทานเรื่องลูกไก่ให้ฟัง อยากฟังค่ะคุณตา ว่าแล้ว คุณตาก็เล่านิทานเรื่องลูกไก่ให้หนูนิดฟัง เมื่อคุณตาเล่านิทานจบ คุณตาก็ให้หนังสือนิทานเรื่องลูกไก่ให้หนูนิดกลับไปที่บ้าน จากที่หนูนิดฟังนิทานจากคุณตาเสร็จแล้ว หนูนิดก็เดินออกไป หนูนิดเดินไปที่รั้วไม้ยาวๆ เอ๊ะ ที่นี่เขาเรียกว่าโรงเรียนนี่นา เจ้าหมี ที่นี่เขาเรียกว่าโรงเรียนนี่นา ฉันน่ะได้ยินเสียงเด็กๆหัวเราะ เสียงดังมาจากในรั้ว หนูนิดเริ่มอยากรู้ว่าที่โรงเรียนมีอะไรสนุกสนุก หนูนิดจึงรีบมุดรั้วเข้าไปดู ที่โรงเรียนแห่งนี้มีห้องเรียนเยอะแยะมากมาย ห้องแรกที่หนูนิดไปดู มีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายกำลังร้องเพลงและเต้นตามจังหวะไปกับคุณครูอย่างสนุกสนาน ถัดไป เด็กๆ ห้องนี้กำลังเรียน การนับผลจำนวนส้มที่คุณครูเขียนไว้บนกระดาน เอ้า นับพร้อมกันลูกเด็กๆ 1 2 3 ส่วนห้องถัดมา เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอ่านหนังสือนิทานให้เพื่อนๆฟัง โอ้โห ทำไมเก่งจังเลย ทำไมอ่านหนังสือนิทานให้เพื่อนๆฟังได้ ถ้าฉันอ่านได้ ฉันก็จะอ่านหนังสือนิทานที่คุณตาให้มาได้เหมือนกันนะ หนูนิดเดินไปอีกห้อง เห็นเด็กๆกำลังอ่านหนังสือ และเห็นเด็กๆกำลังวาดรูป เด็กๆทุกคนมีท่าทางที่มีความสุขและสนุกสนานเมื่อได้มาโรงเรียน ส่วนอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้กำลังเล่นของเล่น โอ้โห ของเล่นทำไมเยอะแยะจังเลย หนูนิดอยากเข้าไปเล่นด้วย แต่หนูนิดก็ไม่กล้า หนูนิดได้พบแล้วว่าการมาเรียนนั้นมีเพื่อนๆมากมาย มีของเล่นสนุกสนาน มีคุณครูใจดี หนูนิดเลยรู้สึกอยากมาเรียน หนูนิดรีบวิ่งกลับบ้านทันที คุณแม่คะ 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 หนูนิดรีบวิ่งกลับบ้านโดยที่ไม่หยุดพัก มาถึงบ้าน มาพบว่าคุณแม่กำลังยืนหน้าบึ้งอยู่ หนูนิด ไปไหนมา ทำไมหนูนิดแอบออกไปจากบ้านแบบนี้ รู้ไหมว่าคุณแม่ตามหา รู้ไหมว่าคุณแม่เป็นห่วง หนูนิดบอกว่า คุณแม่คะ หนูมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณแม่นะคะ จนหนูนิดลืมไปว่าคุณแม่กำลังโกรธ และคุณแม่กำลังจะทำโทษหนูนิด ที่หนีออกจากบ้านโดยที่คุณแม่ไม่ทราบ หนูนิดบอกกับคุณแม่ว่า คุณแม่ขาพรุ่งนี้หนูนิดจะไปโรงเรียนนะคะ หนูนิดอยากไปโรงเรียน ที่โรงเรียนมีของเล่นเยอะแยะมากมายสนุกสนาน หนูนิดอยากไปโรงเรียนค่ะ จากนิทานนะคะ นิทานเรื่องนี้ หนูนิดน่ารักไหมคะเด็กๆ หนูนิดไม่น่ารัก เพราะว่าหนูนิดหนีออกจากบ้าน โดยที่คุณแม่ไม่รู้ เด็กๆทำตามเหมือนหนูนิดได้ไหมคะ เด็กๆทำตามเหมือนหนูนิดไม่ได้นะคะ เด็กๆไปไหนมาไหน เด็กๆจะต้องมีผู้ปกครอง จะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย ที่สำคัญอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน สำหรับนิทานวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ